มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์
คุณครูสมพงศ์ ศิริชัย เกิดเมื่อวันที่ 3 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2508 ที่บ้านนาแซง อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นบุตรคนที่ 6 ของพ่อรัฐ แม่เฟือน ศิริชัย มีพี่น้องทั้งหมด 8 คน ด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช 2521 สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนบ้านกลาง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ปีพุทธศักราช 2526 สำเร็จการศึกษาระดับชั้น มศ. 5 จากโรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคม อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ปีพุทธศักราช 2530 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกอุตสาหกรรมศิลป์ จากวิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ด้านการสมรส คุณครูสมพงศ์ ศิริชัย ได้สมรสกับคุณครูลัดดา ศิริชัย ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านยะนางประชาวิทยาคาร มีบุตรชาย2คน ได้แก่ นายวัฒนาศิริชัย ครูโรงเรียนบ้านหนองฉิม สิงห์จันทร์บำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ 2. นายณรงค์ศักดิ์ศิริชัย ครูโรงเรียนศรีแก้งคร้อ อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 ด้านการทำงาน ปีพุทธศักราช 2536 ได้รับการบรรจุแต่งตั้งในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนบ้านโศกคลอง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ปีพุทธศักราช 2548 ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ครูโรงเรียนบ้านโนนสัง ตำบลบ้านเป้า อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ปีพุทธศักราช 2550 ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านย่านางประชาวิทยาคาร จนถึงปัจจุบัน คุณครูสมพงศ์ศิริชัย เป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถทางด้านงานการสอน และความสามารถพิเศษอื่นๆ เช่น การร้องเพลง เล่นดนตรี เป็นพิธีกรในงานต่างๆ และเป็นช่างฝีมือต่างๆ ครูสมพงศ์ศิริชัย นอกจากจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีแล้ว ยังมีนิสัยร่าเริงแจ่มใส มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมงาน ท่านจึงเป็นที่รักของทุกๆคน
ในโอกาสที่คุณพี่สมพงศ์ศิริชัย จะเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายน 2568 นี้นะคะ ก็รู้สึกใจหายค่ะ ร่วมงานกันมา 5-6 ปีแล้วก็มีความผูกพันนะคะ คุณพี่ก็เป็นครูคนสุดท้ายใน <laughs> ยุคเก่าก็ว่าได้นะคะ ผู้ชายโรงเรียนเราก็ไม่มีนะคะ ก็ถือว่าพี่ใหญ่ คอยดูแลน้องก็ อบอุ่นนะคะ พี่ๆที่มีอายุก็ทยอยไปทยอยไปนะคะ <coughs> ก็เสียดายนะคะ ใจหาย แต่ก็ดีใจนะคะ ที่คุณพี่ได้ถึงฝั่ง แล้วในวัย 60 ปี หลังจากนี้ก็ขอให้คุณพี่ พักผ่อน สบายๆอยู่บ้าน ไม่วุ่นวาย <laughs> ไม่ต้องวุ่นวายอีกแล้วนะคะ คอยรับคอยส่งพี่ดานะคะ รอวันที่พี่ดาได้กลับไปอยู่ร่วมกันที่บ้านนะคะขอให้คุณพี่ มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขนะคะ อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆเลยนะคะ ใช้เงินเกษียณไปท่องเที่ยวหลังเกษียณให้มีความสุขเลยนะคะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดความรู้สึกที่มีต่อคุณครูสมพงศ์ศิริชัยนะคะ คุณครูสมพงศ์ศิริชัยนะคะ ท่านก็เป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถนะคะมากๆท่านหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานด้านการสอนนะคะ และก็งานความสามารถพิเศษอื่นๆนะคะ เช่น การร้องเพลงนะคะ การเล่นดนตรีนะคะ การเป็นพิธีกรในงานต่างๆนะคะ แล้วก็การเป็น ช่างต่างๆนะคะ ท่านก็เก่งมากๆนะคะ สำหรับ ความรู้สึก อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่มีต่อคุณครูสมพงษ์นะคะ ก็คือรู้สึกว่าท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีมากๆคนหนึ่งนะคะ คอยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน อยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็คอยช่วยเหลือ น้องๆนะคะ ทุกๆเรื่องนะคะ ในโอกาสที่คุณครูสมพงษ์จะ เกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายนนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ท่านมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ และก็มีความสุขในวัยหลังเกษียณมากๆค่ะ
คุณครูปณิดา กุกนทา ครูเล็กค่ะ ขอแสดงความรู้สึกจากใจนะคะ ต่อคุณครูสมพงศ์ศิริชัยค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ อาจจะเป็นระยะเวลาที่ไม่นานมากที่ได้รู้จักกับคุณครูสมพงษ์ท่านค่ะ ท่านเป็นคุณครูที่ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและมีความเสียสละมากค่ะ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่น้องๆเสมอมา ถึงแม้จะเป็นวันแห่งการพักผ่อนจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการของท่าน แต่สิ่งที่ท่านได้สร้างไว้ ความดีความงาม ความผูกพันจะยังคงอยู่กับพวกเราตลอดไปค่ะ ขออวยพรให้คุณครูสมพงษ์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขทุกๆวันในชีวิตหลังวัยเกษียณนะคะ รักนะคะ
สวัสดีค่ะครูสมพงศ์ศิริชัยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับการเกษียณอย่างสุขสำราญเบิกบานใจนะคะ สำหรับที่ได้ร่วมงานเป็นเวลา 5 ปีก็มีความประทับใจนะคะครูสมพงษ์เป็นคนที่เสียสละนะคะ ให้ความรักและความเมตตาต่อน้องๆ ซึ่งดิฉันเองก็ เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ท่านให้ความช่วยเหลือทุกด้านทั้งด้าน ให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็ให้ความสนุกสนานนะคะ ไม่ทอดทิ้งน้องๆ เมื่อ ถึงเวลาคับขันนะคะ นอกจากนี้นะคะ ท่านยังเป็นคนที่เสียสละนะคะ ให้กับโรงเรียนนะคะ ทั้งด้านนักเรียนนะคะ แล้วก็ด้านการเป็น ครูคนหนึ่งนะคะ ที่คำปรึกษากับนักเรียน แล้วก็เป็นบุคคลที่น่ารักมากค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ครูพงษ์นะคะ เกษียณอย่างมีความสุข แล้วก็ว่าสุขภาพแข็งแรงนะคะ ยังไงก็กลับมาหาน้องด้วยนะคะ รักมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็สำหรับคุณครูสมพงษ์นะคะ คุณครูสมพงษ์เป็นทั้ง พี่เป็นพ่อเป็นคุณลุงและก็เป็นคุณครูผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะคะ ก็ในวันที่ครบกำหนดในวัยเกษียณ 60 ปีนะคะก้าวสู่ถนนเส้นทางที่ 61 นะคะ ก็ขอให้คุณครูสมพงษ์นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรง และก็อย่าลืมแวะเวียนนะคะ มาเยี่ยม เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆนะคะ ชาวย่านางของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ ชื่อมดนะคะ ก็รู้สึกดีใจ ที่ได้ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนนี้ แล้วก็ได้รู้จักครูสมพงษ์ ท่านก็ถือว่า เป็นผู้ใหญ่ที่เคารพคนหนึ่ง ท่านก็ได้สอนบางเรื่อง ตักเตือนบ้างในสิ่งที่ทำไม่ถูกนะคะ แต่ก็ดีใจที่มีเพื่อนร่วมงาน แบบท่าน ในโอกาสครั้งนี้นะคะ ท่านก็เกษียณอายุราชการ ก็รู้สึกยินดีดีใจค่ะ แล้วก็อิจฉาเบาๆ แต่ก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปค่ะ ก็อยากให้ท่านมีความสุขมากๆ กับ อาชีพหลังเกษียณ อาจจะอยากทำอะไรก็ได้ทำ ค่ะ ก็ยินดีกับท่านด้วย ก็ขอให้ท่านมีความสุขสมหวังทุกสิ่งทุกประการ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวสิริพรหงหินนะคะ เป็นครูผู้ช่วยใหม่ก็เพิ่งบรรจุค่ะ แต่ว่า ก็ยังไม่รู้จักครูพงษ์ดีเท่าไหร่ ก็เพิ่งรู้จักตอนบรรจุตอนเดือนกุมภานะคะ ครูพงษ์เป็นครูที่ ครูผู้ชายนะคะ ที่ ใจดีค่ะ แล้วก็ น่ารักนะคะ <laughs> จะว่ายังไงดีนะคะ ก็เพิ่งรู้จักแกเนาะ แต่ว่ารวมๆแล้วแกเป็นคนที่น่าจะนิสัยดีอะค่ะ แล้วก็น่ารัก กับคณะคุณครูทุกคนเลยนะคะ ก็ สุดท้ายนี้ก็ ขอให้คุณครูพงษ์สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสุขหลังวัยเกษียณนะคะ แล้วก็ อยู่บ้านเลี้ยงหลานแล้วนะคะ มีหลานน้อยแล้ว ก็ขอให้คุณครูพงษ์มีความสุขมากๆค่ะ หลังวัยเกษียณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูเอ็มยุคลธร ศิลมั่นนะคะ สำหรับความในใจที่มีให้ครูสมพงษ์ครูสมพงษ์ก็คือเป็นครูผู้ชายที่เคยสอนตั้งแต่สมัยเรียนประถมที่โรงเรียนมัยนางแห่งนี้นะคะ ก็คุณครูสมพงษ์เป็นคนที่ใจดีค่ะ สุภาพนะคะ แล้วก็คือเป็นครูต้นแบบอีกหนึ่งคนที่ นำไปเป็นแนวทางที่จะประกอบวิชาชีพครูนะคะสุดท้ายนี้นะคะ ในวาระเกษียณของครูสมพงษ์นี้นะคะ ก็คือขอให้ครูสมพงษ์มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาค่ะ ขอให้มีความสุขในวัยเกษียณค่ะ สวัสดีค่ะ
สุขสันต์วันเกษียณนะคะ ขอบคุณที่ครูพงษ์เป็นทั้งเพื่อนร่วมงานที่ปรึกษานะคะ แล้วก็บางครั้งเป็นเหมือนครูที่คอยให้คำแนะนำสิ่งดีๆเนี่ยให้กับพวกเรานะคะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ไม่เคยทิ้งกันไปไหนเลย พร้อมช่วยเหลือตลอด แล้วก็ให้กำลังใจตลอดนะคะ ก็ขอให้ครูพงษ์มีความสุขในทุกวันหลังจากนี้นะคะ ได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวได้ท่องเที่ยวทำในสิ่งที่อยากทำแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อย่าลืมพวกเรานะคะ
สวัสดีครับ ผมนายเมคิน ลาทวี คุณครูธุรการโรงเรียนบ้านยะนางประชาวิทยาคาร พูดถึงความรู้สึกที่มีต่อคุณครูสมพงษ์นะครับ คือคุณครูสมพงษ์เปรียบเสมือนแสงสว่างที่คอยชี้ทางให้กับศิษย์ทุกคนได้เดินทางอย่างมั่นใจ ตลอดเวลาที่ผ่านมาผมเชื่อว่าคุณครูสมพงษ์ไม่เพียงแต่จะถ่ายทอดความรู้ แต่ยังปลูกฝังความดี ความรับผิดชอบ และให้กำลังใจศิษย์ทุกคนได้เติบโตเป็นคนดีของสังคม และวันนี้คุณครูสมพงษ์ได้เดินทางมาถึงช่วงวัยเกษียณ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวที่สำคัญในชีวิต แม้ว่าคุณครูสมพงษ์จะวางมือจากหน้าที่ราชการ แต่ความรัก ความเมตตา และความทรงจำที่ครูมีให้กับศิษย์ จะยังคงอยู่ตลอดไป และสุดท้ายนี้ผมขอให้คุณครูสมพงษ์มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข และใช้ชีวิตหลังวัยเกษียณอย่างร่มเย็น สมกับ ที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจมาตลอดหลายนับสิบปีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมนทิตามีดีจำนะคะ ค่ะสำหรับความประทับใจที่มีให้คุณครูสมพงษ์นะคะ คุณครูสมพงษ์เป็นครูที่ใจดีมากค่ะ ถ้าไม่มีคุณครูสมพงษ์ในวันนี้ก็ไม่มีหนูในวันนี้เหมือนกันค่ะ หนูได้มาทำงานที่นี่ก็เพราะคุณครูสมพงษ์ค่ะ ในระยะเวลา2 ปี 8 เดือนนะคะ มีความสุขในการทำงานมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายจรนามบริบูรณ์นะครับ ก็ความประทับใจที่มีต่อครูพงษ์นะครับ ตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันมา3 ปีนะครับ ครูพงษ์ก็คอยช่วยเหลือเรื่องต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน อาหารการกิน และเรื่องอื่นๆอีกตั้งหลายอย่าง ก็ขอขอบคุณครูพงษ์นะครับ ที่คอยดูแลตลอด ระยะเวลาที่ผ่านมา ก็ต่อจากนี้ไปขอให้ครูพงษ์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีความสุขในช่วงเกษียณอายุราชการนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ถ้าจะให้พูดถึงคุณครูสมพงศ์ศิริชัยนะคะ เป็นคนที่ใกล้ชิดที่สุด เป็นคนที่อยู่ด้วยกันมา30 กว่าปีนะคะ เป็นคู่ชีวิตเลย ลักษณะนิสัยก็คือท่านเป็นคนที่ จิตใจดีค่ะ ช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่เฉพาะครอบครัว คนอื่นๆก็ช่วยเหลือเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่เป็นคนที่ว่าถือเนื้อถือตัวอยู่ได้กับคนทั่วๆไป กับลูกกับหลานก็ใจดี ท่านให้ทุกอย่าง ทีนี้ใกล้วันเกษียณก็ขอให้คุณครูสมพงษ์จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง ยิ่งยิ่งกว่าที่อยู่ปัจจุบันนี้ ขอให้ท่านพักผ่อนแบบเต็มที่นะคะ สุดท้ายนี้ก็อวยพรให้สุขภาพแข็งแรง ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ อยู่ด้วยกันทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางดาวรุ่งแพรภูเขียวผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนางประชาวิทยาคาร วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับมุทิตาจิตให้กับคุณครูสมพงศ์ศิริชัย ซึ่งตลอดระยะเวลาการทำงานของคุณครูสมพงศ์นะคะ เป็นปูชนียบุคคลที่ทำงาน เต็มศักยภาพ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ดูแลลูกๆนักเรียนอย่าง เอาอกเอาใจ เอาใจใส่ในทุกๆบริบท แล้วก็เป็นพี่ของน้องๆที่อยู่ร่วมกันนะคะ เราจะอยู่กันแบบเป็นพี่เป็นน้อง ในโอกาสที่คุณครูสมพงษ์เกษียณอายุราชการนะคะ ก็ขอให้คุณครูมีความสุขในทุกๆวันเป็นพี่ของน้องๆตลอดไปขอบคุณค่ะ
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นห้อยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบัน60,000กว่าสอนศิษย์ให้หูการศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไลครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครูรุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆได้บ่บุหนอชีวิตครูไว้ เกษียณลาละเด้อคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายครามวางชอบเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู ลาละเด้อคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดีบ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายครามวางชอบเสียทีภูมิใจอีหลีที่มาเป็นครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายครามวางชอบเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู ผม